สวัสดีค่ะ โลกทุกวันนี้หมุนเร็วเหลือเกินนะคะ ทั้งเศรษฐกิจ สังคม หรือว่าเทคโนโลยีเนี่ย เปลี่ยนไปเร็วมากจริง ๆ ทำให้ความคิดเรื่องความสามารถในการแข่งขันแบบเดิมๆ ที่เราเคยเชื่อกันเนี่ยเอ่ออาจจะไม่พอแล้วหรือเปล่า วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกกันว่าในยุคที่อะไรๆก็เปลี่ยนไปแบบนี้ อะไรคือหัวใจจริง ๆ ของความเก่งหรือความสามารถในการแข่งขันที่เราต้องมีค่ะ
ครับ คือความเข้าใจเดิมๆเลยนะ ที่ว่าต้องผลิตเก่ง มีทรัพยากรเยอะๆ อย่างแนวคิดของโซโลสมัยก่อนนู้น อันนั้นมันมาจากยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สองเลยนะครับ บริบทมันต่างกับตอนนี้มากเลย
อ๋อ ยุคที่เขาเน้นฟื้นฟูเน้นปริมาณใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตอนนั้นเรียกว่ายุคสามมากขึ้นก็ได้นะ
สามมากขึ้นมีอะไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยคือคนมากขึ้น ชัดเจนมาก ประชากรโลกเพิ่มเร็วมากครับ ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นี่ ปีละเกือบ สองเปอร์เซ็นต์
โห เยอะมาก นั่นคือทั้งแรงงานทั้งกำลังซื้อเลยนะคะ
ถูกต้องครับ แล้วก็มีการร่วมมือกันมากขึ้นด้วย พวกข้อตกลงการค้าเสรีอย่างแก๊สสมัยนั้นนะครับ มันช่วยลดกำแพงภาษี การค้าโลกเลยโตเร็วมาก มีการแลกเปลี่ยนความรู้เทคโนโลยี เอ่อ มันก็เลยมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ค่ะ แล้วก็มีเรื่องสภาวะแวดล้อมที่เอื้อมากขึ้นด้วย พวกเทคโนโลยีการผลิตใหม่ๆ การขนส่ง การสื่อสารที่มันดีขึ้นเรื่อยๆ ตอนนั้นใครผลิตได้เยอะสุด ถูกสุดก็คือเก่งไปเลย เน้นปริมาณกับผลิตภาพจริง
สามอย่างนี้มันส่งเสริมกันทำให้เศรษฐกิจโลกขยายตัวเร็วมาก เน้นผลิตเยอะๆ แต่ว่าภาพแบบนี้ตอนนี้มันเปลี่ยนไปหมดแล้วครับ
ๆ กลับกันเลยใช่ไหมคะ กลายเป็นยุคสามน้อยลงแทน
ชัดเจนเลยครับ
อย่างแรกก็คือคนน้อยลง อัตราเกิดลดลงทั่วโลกเลย ประชากรโตช้าลงเยอะมาก เหลือปีละแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เอง
ใช่ครับ แล้วหลายประเทศเลยนะ รวมทั้งไทยด้วยกำลังเข้าสู่สังคมสูงวัยเต็มตัว สัดส่วนผู้สูงอายุที่เกิน หกสิบสี่ ปีเนี่ย เพิ่มจาก ห้าเปอร์เซ็นต์เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ไปแล้วนะครับ มันกระทบทั้งเรื่องแรงงาน เรื่องการบริโภค รูปแบบเปลี่ยนไปหมดเลย
ค่ะ แค่เรื่องคนก็กระทบเยอะแล้ว แล้วเรื่องความร่วมมือล่ะคะ เห็นว่าน้อยลงด้วย
ครับ อันนี้น่ากังวลไม่แพ้กันเลย คือการร่วมมือกันน้อยลง จริงๆ เราเห็นอุปสรรคทางการค้ามันเยอะขึ้น ความขัดแย้งเอ่อภูมิรัฐศาสตร์ การแบ่งขั้วทางเศรษฐกิจที่มันชัดเจนขึ้น
อย่างอเมริกากับจีนนี่ชัดมาก
ใช่ครับ ความสัมพันธ์ทางการค้าลดลง การกีดกันเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องสินค้านะครับ บริการการลงทุนเทคโนโลยีก็โดนไปด้วย
อืม แล้วปัจจัยที่ สาม ของ สาม น้อยลงคืออะไรคะ
ก็คือสภาวะแวดล้อมที่เอื้อน้อยลงครับ ความเสี่ยงมันมารอบด้านเลยเดี๋ยวนี้ทั้งเรื่องไซเบอร์ ความขัดแย้งในสังคมการเมือง แต่ที่หนักๆ และกระทบวงกว้างเลยก็คือเรื่องโลกร้อน การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
อันเนี้ยเห็นผลกระทบชัดเจนมาก
ครับ มีข้อมูลบอกว่าแค่ช่วง สิบ ปีที่แล้วเนี่ย ภัยพิบัติธรรมชาติทำเศรษฐกิจโลกหดไปปีละ ศูนย์ จุดสองสามเปอร์เซ็นต์เลยนะ
โห ไม่น้อยเลยนะคะ
พอสถานการณ์เป็นแบบนี้จะมองแค่ปริมาณอย่างเดียวไม่ได้แล้วครับ
ก็ต้องหันมามองคุณภาพแทน
ถูกต้องครับ ต้องเน้นคุณภาพของการเติบโต อย่างที่ World Economic Forum เขาพยายามชี้ให้เห็น สี่ มิติสำคัญ คือต้องมีทั้ง innovativeness หรือนวัตกรรมใหม่ ๆ นะครับ แล้วก็ inclusiveness คือโตไปด้วยกันไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง sustainability ความยั่งยืน แล้วก็ resilience ความสามารถในการรับมือ ฟื้นตัวจากวิกฤตได้
อ๋อ ต้องมีครบทั้ง สี่ มิตินี้เลย
นี่แหละครับหัวใจของการเติบโตในยุคใหม่
น่าสนใจมากค่ะ แสดงว่านิยามความเก่ง หรือความสามารถในการแข่งขันยุคนี้ มันต้องเปลี่ยนไปเยอะเลย แล้วอะไรล่ะคะที่เป็นองค์ประกอบสำคัญของความเก่งแบบใหม่นี้
จากการวิเคราะห์นะครับ เราพอจะสกัดหัวใจสำคัญออกมาได้ สาม อย่างหลักๆ เลย คือ adaptability หรือความสามารถในการปรับตัว coopetition การแข่งไปพร้อมกับร่วมมือกัน แล้วก็ agility หรือความคล่องตัวครับ
แต่ละคำน่าสนใจมากเลยค่ะ ขอเริ่มที่ adaptability ก่อนเลยค่ะ เหมือนจะเป็นทักษะที่ทุกคนพูดถึงเยอะมากตอนนี้
สำคัญอย่างยิ่งเลยครับ adaptability คือความสามารถในการรับมือ แล้วก็เรียนรู้จากการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี ตลาดหรือสภาพแวดล้อม มันต้องการการเรียนรู้ตลอดชีวิตจริง ๆ นะครับ lifelong learning ที่เราพูดพูดกัน
ต้องเรียนรู้ตลอดเวลาจริง
มีตัวอย่างที่ชัดมากคือโครงการ Skills Future ของสิงคโปร์นะครับ อันนี้รัฐบาลเขาลงทุนเยอะมาก สนับสนุนให้คนไปพัฒนาทักษะใหม่ๆ ตลอดเวลา
ๆ อ๋อ ที่ให้คูปองไปเรียนเพิ่มได้
ใช่ครับ เพื่อให้แรงงานเขาปรับตัวทันไม่ตกยุค
เป็นรูปธรรมดีค่ะ แล้ว coopetition ล่ะคะ ฟังดู เอ๊ะ ย้อนแย้งนิด ๆ แข่งขันกับร่วมมือไปด้วยกันมันยังไงคะ
ใช่ครับ ฟังดูเหมือนตรงกันข้าม แต่จริง ๆ มันคือการหาจุดสมดุลระหว่าง competition กับ cooperation คือในโลกที่ซับซ้อนแบบนี้บางทีเราทำคนเดียวไม่ได้ไงครับ บริษัทคู่แข่งกันแท้ ๆ อาจจะต้องมาร่วมมือกันในบางเรื่อง เช่น พวกโครงสร้างพื้นฐาน หรือการวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ ๆ แต่พอถึงเรื่องผลิตภัณฑ์บริการก็ยังแข่งกันเหมือนเดิม
อ๋อ เหมือนแยกส่วนกัน ร่วมมือในส่วนที่ต้องร่วม แต่ก็ยังแข่งในส่วนที่ต้องแข่ง
ใช่ครับ หรือมองในระดับภูมิภาคอย่างอาเซียนก็ได้ ที่เราร่วมมือกันเพื่อให้ตลาดใหญ่ขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน แต่ละประเทศก็ยังแข่งกันดึงดูดการลงทุนอยู่ดี
เข้าใจแล้วค่ะ เป็นการมองภาพใหญ่ขึ้นเพื่อประโยชน์ร่วมกัน แต่ก็ยังต้องรักษาความสามารถในการแข่งขันของตัวเองไว้ แล้ว agility หรือความคล่องตัวล่ะคะ
Agility นี่ก็คือความสามารถในการตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงได้เร็ว และมีประสิทธิภาพครับ ในโลกที่มันผันผวนมาก ถ้าเราช้า ปรับตัวไม่ทัน ก็อาจจะไปไม่รอด
อืม ความเร็วเป็นเรื่องสำคัญมาก
ครับ อาจจะหมายถึงโครงสร้างองค์กรที่ต้องยืดหยุ่น ไม่เทอะทะ การตัดสินใจต้องเร็ว หรือถ้าเป็นภาครัฐ ก็คือนโยบายที่ปรับเปลี่ยนได้เร็ว ไม่ติดขัดกฎระเบียบเดิมๆ อย่างแนวคิดพวก regulatory sandbox ที่เปิดให้ลองของใหม่ๆ หรือการเอาเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้เยอะๆ เพื่อให้มันเร็วขึ้น มีประสิทธิภาพขึ้น
ชัดเจนเลยค่ะ สรุปว่านิยามคนเก่ง องค์กรเก่ง หรือประเทศที่เก่งในวันนี้เนี่ยไม่ได้วัดกันที่ว่าใครผลิตได้มากสุดถูกสุดอีกต่อไปแล้ว แต่คือใครที่สามารถปรับตัว adaptability ได้ตลอดเวลา สามารถทำงานร่วมกับคนอื่น แม้แต่คู่แข่ง coopetition แล้วก็มีความคล่องตัว agility สูงๆ เพื่อจะรับมือกับความท้าทายที่มันทั้งซับซ้อน ทั้งไม่แน่นอนในยุคนี้ได้
ถูกต้องเลยครับ และจริง ๆ แล้วเป้าหมายสูงสุดของการพัฒนาทั้งหมดนี้ มันไม่ใช่แค่ตัวเลข จี ดี พี สูง ๆ เท่านั้นนะ อย่างที่โจเซฟ สติกลิตส์นักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบลเคยบอกไว้ว่า การพัฒนาเนี่ยมันคือการเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คน ไม่ใช่แค่เปลี่ยนเศรษฐกิจ ดังนั้นการเพิ่มผลิตภาพในโลกยุคใหม่ มันก็คือการสร้างคุณค่าที่ยั่งยืนและครอบคลุมให้กับผู้คน ผ่าน สาม เรื่องที่เราคุยกันนี่แหละครับ adaptability coopetition และก็ agility
เป็นข้อสรุปที่ชวนให้กลับมาคิดจริง ๆ ค่ะ ในโลกที่การเปลี่ยนแปลงมันคือสิ่งเดียวที่แน่นอนจริง ๆ การหยุดนิ่งก็เหมือนกับการถอยหลัง คำถามสำคัญที่เราทุกคนอาจจะต้องกลับไปขบคิดกันต่อก็คือ แล้วเราจะสร้างหรือส่งเสริมความสามารถในการปรับตัว การร่วมมือ และความคล่องตัวเนี่ยให้มันเกิดขึ้นจริง ๆ ในตัวเรา ในองค์กรหรือในสังคมของเราได้ยังไงบ้าง น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่รอคำตอบจากพวกเราทุกคนเลย